สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสิพามาเบิ่งอันนี้ ตอนนี้ผมอยู่ทงเนาะ ผมอยู่หน้าบันเบิงฝนกำลังมาเบิ่งพี่น้อง ป๊าดฟ้าแหล่คัก จักสิว่าจั่งใด แหน่ เป็นตาย้านคักเบิ่งแหน่ ผมสิถ่ายไว้ เบิ่ง มันกำลังสิไปทางบ้านผมพู้น หม้องนี้อยู่นาผมมันกำลังมืดพู้นน่ะ เทิงลมเด้อครับนี่ เบิ่งแล้ว เบิ่งแหน่ แลได้ใจอีหลีครับ จักหน่อยผมก็สิเข้าเมือบ้านแล้ว รู้สึกว่าลมสิแรงจักหน่อย เป็นตาย้านคักพู้น รถไถก็ไถ อันนี้พ่อคาดนาใกล้สิแล้วแล้วล่ะ แล้วแล้วก็สิเข้าเมีย อันนี้นี่ทางบ้านผมครับ บ้านผมอยู่มุมนั้น หันมาทางนี้ อันนั้นอยู่เถียงป้า อื้อ ฟ้าร้องมาแล้วครับ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เสียงฟ้าร้องบ่ครับ เป็นตาย้านอยู่เดะพู้นน่ะ ฟ้าแล ผมว่าผมสิฝาก ผมสิถ่ายไว้แค่นี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง เป็นตาย้านเนาะ ผมสิเข้าบ้านแล้วครับ ถ่ายมาให้เบิ่งซื่อซื่อครับว่ามันฟ้ามันงามแล้วก็เป็นตาย้านนำครับ